เออ วางเด้อว่าสิว่าชนสังกะสีเด้อขน้องเจ้า <laughs> ระวังเด้อ <laughs> อ่าแล้วก็เอาสังกะสี อ่าซอยขึ้น อ่าซอยสร้างไปหน่อยเนาะ อืม เออ แล้วบัดนี้ ไล่ห่มไปเรื่อยๆไปหน่อยเนาะ <laughs> มุงสังกะสีนี่สบายเนาะ ใบมุงสังกะสีจักตบจักอย่างเนาะ <laughs> แล้วนิ่งเพียงอีกแล้วอย่างกะสีนะบ่ได้ <laughs> มันมันเคลื่อนรถอะไรสังกะสีน่ะเนาะ
โอ้ยมันอ่อนแหงมุ่งยากจนมันเอาตบมันไหลไป
เออ มันก็ไหลยืดยืดไปเลยบาดนี่
บัดครึ่งบ่คักลุดไปลุดออกลุด
คือคือนี่น่ะมันมันจะอยู่ในล็อกมันเลยเนาะ
หลอก
มันบ่ไปตัวนี้น่ะ
มันแข็งลืมตัวนี้
มันแข็งเลยโอ้ตัวนั้นน่ะ ตบแน่นั่นก็ยืดไปยืดไปนะ <laughs> เพี้ยนไปเพี้ยนไปเลยแหละ
หมอนั่นน่ะง่ายน้อยนึงหมอ
<laughs>
สมมุติบ่สากไปได้ก็อยู่หากันได้หมอนี่คาตาบ่เข้าสากแต่ตัว
แม่ ถ้าพวกเขาใช่ก็ไปทางไม่ได้บัดนี่
เอออยู่มันบ่ไปมันบ่เข้ารอด
เอาเป็นอะไรเนาะ เดี๋ยวขึ้นเบิ่งทางสร้างเบิ่งก่อน ทางสร้างขึ้นคนเดียวมื้อนี้เนาะ อ๋อตัว ขึ้นแล้วขึ้นอีกพี่น้องเอ้ยโอ้โหคือเป็นอย่างซี่ <laughs>
เจ้าเลย
โอ้ย
เหยียบข้างที่เขา
<laughs> โอเค เออโอ้ โอ้นะฮะสอดเข้าเข้าไปเลยอะเนาะ เออ สอดเข้าไปปุ๊บแล้วก็มัน
กันเพื่อมันสาบแต่มันบ่ฮอด
นั่นเลยพี่น้องเนาะ
ไปไปไป
แต่ว่ารวดเร็วพี่น้องเอ้ยก็ได้สามแผ่นเนาะ เออ
สอง
สองบ่เออสองแผ่นยังได้ซ้ำนี่เนาะ อ่าตัวเด้อลงอีกก้อนบัดนี้ <laughs> โอ้โหนี่คือเป็นจังซี่อันนี้
ได้
มันคือเรื่องล่างอย่างนี้นะ <laughs> เออ
มันบ่เรียก
<laughs> มันคือเรื่องล่างเรื่องล่าง <laughs> คือบ่ถือจังว่ามันบ่ได้เนาะ เออมอง เออ
ผมก็อยากให้เราตัดมันผมอยากให้ตัด
โอ้นี่เฮาสิเอาออกบ่บัดนี้ อ่า มันเป็นตัวค้ำไปเนาะ อ่า
ไป
เอาลงอยู่บ่สิ
เอามามาถ่ายคลิป
นี่แหละตัวนี้นะ คันลองเบิ่งก่อนครับว่า เอฟ ซี เพิ่นเห็นดีน้ำลายคนก็สิเฮ็ดให้เพิ่นน่ะนะเพราะ อันหม่องขึ้นหัวคันไดอะนะ เพิ่นว่า หลายท่านเพิ่นก็ว่าบ่อยากให้เฮ็ดแบบว่าก่อขึ้นโลดจี้อะนะ อยากให้ลักษณะแบบนี้นะ เฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมมานี้แล้วก็กายคันไหลขึ้นทางนี้ซี้นะ
มีครับ
เฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นตัวห้านออกมาซี้นะ
นะ
ให้ว่าเราใส่เราใส่เสาสองอันเนาะ
รายงาน
แล้วก็แล้วก็ตีแป้นตีตีตีอันนั้นใส่นี้เป็นสี่เหลี่ยมน่ะนะ
รายงานยูทูบมันก็คอมเมนต์บ่ได้แล้ว
นี่ให้มันฮอดนี้นี่ ให้มันฮอดนี้
มันได้ใส่เสาเบิดนะ
ฮะ
ยังยังคิดบ่ออกบ่ว่าสิเฮ็ดน่ะยังว่าว่าถาม
ใส่เสาเบิดบ่มันจึงตรงทางตัด
บ่
นั่นอีกอยู่
ชั้นละแป้นชั้นละแป้นเฮ็ดเฮ็ดคนละผักก็ได้
ที่คนละพักเอาก็ได้
อืมเอา
ตอกย้อนเอาอะนะ
เออ
แบบแบบย้อนเอาสินะ
เออคันคัน
แล้วเราต่อทางในแล้วเราย้อนเอาไม้ย้อนเอา
เอาตอกโมะห้อยเอา
ตอกโม่ใช่เอาทางในอะนะ
เออคนคนละนั้นคนละพื้น กับบนตีนกระไดนี่ เฮ็ดนั่นนั่นเฮ็ดได้แบบ กายทางนั้นให้ขึ้นไปสิ
แม่เฮากายทางนั้น ตัวนี้เฮาก็ตีตัวนี้เลยตัวนี้ ตีใช้ตัวนี้เลย
เออบ่ยากดอก
แล้วก็กายขึ้นมาสิ
เอากล้อง โอ้สองนะเอากล้อง
เออ เอาแป้นนี้ได้ปูนี่พอดีเลยนี่แป้นตัวเฮาตัดเอานี่
เอาเอากล้องตรงนะมันบ่ยากอยู่แล้ว
อ่า
ตีแปะห้อยเอานะ
พอดีงามเขาว่าเขาว่าเฮ็ดเฮ็ดเพียงบ่หน้าประตูนี่เลยนะแต่ว่าเฮาบ่ต้องบ่ต้องก่ายขึ้นตึกเคียวนะ <laughs>
ถือว่าเป็นห้างออกมาซ้ำซ้ำประตู
เป็นเป็นห้านขั้นไหนห้านหน้าประตูว่าซั่นซะ อ่า กับไม้ก็ยังเหลือจักเส้นนี่ อ่ะเส้นเติบอยู่ได้เนาะ ไม้ยังเหลือจักเส้นวะ
เหลือหก
ให้กับแม่นบ่
เหลือเจ็ด
จักจักเส้นอยู่ห่ะ
สอง
สองบ่
เหลือเจ็ดเจ็ด
สอง
เจ็ดแปดนั่นไปจัก
ฮะ
บ่แม่นแปดนั่นบ่บ่แม่นบ่ยังมีหาอยู่นี่
เหลือ
อ่าถือว่าไม้เฮานี่พอเนาะไอ้ตัวนี้เนาะเหลืออีก
เหลืออีก
บ่พอ บ่พอ
<laughs> ไกล <laughs> ฮะ
มุงกอกทำไม
มุงมุงมุงก็กะเบิ่งก่อนนี่บางเทื่อกะมันมันเป็นงบ งบคนละส่วนที่นะพ่อถ้าว่าเฮามีในเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดไปตัวนี้นะ
เฉพาะงบในเฮือน
แม่นตัวนี้ตัวเฮือนเด้มันก็คนละทานน่ะนะ สาวพอหาได้บ่ ได้แต่บ่
ลงเรียบร้อย
ลงเรียบร้อยเลย
ได้
<laughs>
คันคันแนมเห็นแล้วลงได้แนมบ่เห็นแล้วบ่
เอ อเนาะเอาได้ๆเดี๋ยวรอบแรกจังจังนั้นจ้ะเนาะ จังเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย พอสิเอามาเฮ็ดอันว่าห้านมุงอัน นำก๊อกบ่สิงเพิ่นนี่นะ เพราะว่าในส่วนไม้ตัวนี้เฮาก็เอามาเฮ็ดน้ำเพื่อน้ำชาให้แล้วซะก่อน ให้พอก่อนบางเทื่อมันมีแผนก่อหันก่อนี้ออกซี้นะ ไม้ในส่วนนี้น่ะมันก็มีในเฮ็ดคนละอย่างกันพี่น้องเอ้ย
เฉพาะงบเฮือนเนาะ
อ่า
นั่งไว้บ่แข่งแดดบ่พอไปอยู่ห่มได้
โอ้ได้ห่มเลยบาดนี้ใกล้จะได้ออกมาอยู่นอกก็ได้แล้วบาดนี้
ว่า
มุงแล้วเอาเตียงออกมาเลยเลย
ญาติเตียงบ่สิงแล้วมานั่ง
ฮะ
ญาติเอาเตียงบ่สิงแล้วมานั่ง
มุงแล้วนี่เตียงออกมาเลยเลยเลยนี่
เออ นี่เตียงตัวนี้เนาะ
เอามานั่งเซยแล้ว
บานประตูเขาก็เอาเอามาไว้ตารางได้บัดนี้
เอาขึ้นเทิงกูแล้วแล้วไว้ยังตลาด
ไปถึงเลยเนาะ
อ๋อมันมุงแล้ว
เออ วางเด้อว่าสิว่าชนอย่างกะสีเด้อขน้องเจ้า <laughs> ระวังเด้อ อ่า แล้วก็เอาสังกะสี อ่าซอยขึ้น อ่าซอยสร้างไปหน่อยเนาะ อืม เออ แล้วบัดนี้ ไล่ห่มไปเรื่อยๆพี่น้องเลยเนาะ <laughs> มุงสังกะสีนี่สบายเนาะ ใบมุงสังกะสีจักตบจักอย่างเนาะ <laughs> แล้วนิ่งเพียงเลยอย่างกะสีนะบ่ได้ <laughs> มันมันเคลื่อนรถอะไรสังกะสีน่ะเนาะ
โอ้ยมันอ่อนแหงมุงยากจนมันตบมันไหลไป
เออ มันก็ไหลยืดยืดไปเลยบาดนี่
บัด ครึ่งบ่คักลุดไปลุดออกลุด
คือคือนี่น่ะมันมันจะอยู่ในล็อกมันเลยเนาะ
หลอก
มันบ่ไปตัวนี้น่ะ
มันแข็งลื่นตัวนี้
มันแข็งเลยโอ้ตัวนั้นน่ะ ตบแน่นึงก็ยืดไปยืดไปนะ <laughs> เพี้ยนไปเพี้ยนไปเลยแหละ
หมอนึงง่ายๆนึงหมอ สมมุติบ่สากไปได้ก็อยู่หากันได้หมอนี่คาตาบ่เข้าสากแต่ตัวบิด
<laughs> แม่น ถ้าพวกเขาใช่ก็ไปทางใหม่ได้บัดนี่
เออยู่มันบ่ไปมันบ่เข้าหลอด
<laughs> มันแข็งเนาะ
เออหมอนั่นมันง่ายไปแบบว่าบ่ถือก็ยืดเอา
<laughs>
มุงลำบากนะบ่อนมันยืดนะ
อ่า นี่แนมอยู่ทางหน้าบ้านบ่สิงเพิ่นพี่น้องเนาะก็ อ่าอีกมุมนี้ก็งามเนาะ อ่าเจ้า สีเขียวอมต้อมตัดกับสีแดงพี่น้องเอ้ยเนาะสีฟ้าเนาะ สีฟ้าทะเลตัดกับสีแดงก็ถือว่างามพี่น้องเอ้ย คักหลายคักหลาย อ่าเจ้า เริ่มไล่ห่มแล้ววันนี้เนาะ
โดน โดนเพื่อนได้ป่ะ ตามแล้วเนาะ
กินข้าวแล้วบ่จริง ฮะกินแต่เช้าบ่เอาได้กินก็ซื้อมาให้อยู่คือบ่กิน
ตอนแรก
แต่กินตอนแรงบ่กินแต่เช้าก็ตอนแรง โอ้เจ้านี่เนาะ
เราเอาคนนั้นเราลดหุ่นนะ
เลือดหุ่นบ่นี่น่ะโอ้ย ให้มันมีน้ำมีนวลกูนี่แหละ
เราอ่ะเรารู้จักว่าอีกไหน
เลือดหุ่น โอ้ยเนาะ กินข้าวกินข้าวมื้อละสองเทื่อตะกี้มื้อมื้อละเทื่อเดียวเนาะ
เราบ่ทันยาเรากินกาแฟกับหยังอะไรก็แล้วไป
อ่า เช้านี้ก็ให้
ต้มขนม
เช้านี้ก็ให้เราเพิ่มพลังอีกแล้วเช้านี้ก็
กินนี่แล้วกินโออิชิลงไปให้นู้นบ่ได้นอนนอกบ่แรง
อืมเนาะ รับคือเก่าแล้ววะ รับคือเก่า อ่า ปานยังบาดนี้เนาะ
บ่มีหม่องติเหรอ
นี่เหมือนที่
ฮะบ่มีเลยอ่าเราบ่
บ่มีเลย
บ่มีเลยแล้วว่ะ
มีหม่อง บ่มีแล้วอ่ะ
แน่ไปแน่มาบ่สิหาหม้องที่ก็บ่มี
เอาที่ผมเห็นเลย
นั่งแยง
ติหม่องไหนติงามติมันงามเหรอบ่สิ
ที่มันงามโพด ที่มัน
มีหม่องติเราเรานั่งแนม
งามเลยแล้วว่ะ ยอมรับไปดีเนาะ
ตัวนี้บ่ยากดอกก็จะติด
เออ
แกะแผ่นนี้ออกเอาแผ่นใหม่มาใส่สูตรขึ้น
บักบ่
ฮะ
บักใจจำได้เลยบ่
เออบักตำ
อ่า
บักตำตัวนั้นแหละ
บักตามตามสิยัวเนาะ
ตามที่ยัวและซบ
บักตามสิยัวแล้วก็ซบขึ้นคุ้งสังกะสีได้พอมันเริ่มเท่าไหร่ก็อย่ามันน่ะนะ
ซากข่อยนี่ว่าเป็นให้เป็นช่องลมเลยแหละ ให้ลมเข้าแหน่เห็นว่าก็ได้ ลมพัดมามันก็เข้ามันมีอากาศแน่
โย
ก็อลีอักแต่ว่าเว้าสุพังซื่อๆ
บ่เอาว่าสมมุติว่าเฮาเฮาว่าได้อยู่แต่ว่าย้าน
เออหากว่าพื้น
ย้านผู้เพิ่นเพิ่นเบิ่งเพิ่นว่า
ผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
บ่คือบ่คักแท้ว่านะ
โต
ใส่รถอากาศให้เราเปิดฟังเยี่ยม
เออ
เออนี่มันก็เข้าทางหน้านี่ประกาศ
เอา
บ่ยากกัน ไปแกะแผ่นนี้ออกก็
ไปซิงมาไปจงไว้ยันนอนจักยันยันมีผู้สาวมาส่ง
ช่องแม่งเนาะ ข้างกล้วยกล้วยมาแม่งเด้
ปาดตามมันสิยั่วขึ้นไปแล้วก็แล้วแล้วซบขึ้นไปเฉย
แม่นซบแล้วก็เฮาก็ยิงตึ๊บๆใส่ส่วนนี้ใส่กับอันนี้ด้วยกันแล้วก็ได้นี่บ่เออเฮาหันมาใส่กับตัวนี้เลยนะ
เอ อ เออ
อ่า ครับข้อข้อสองบ่เฮ้ยเอิ้นหยัง
เออแต่ข้อสอง
คือบ่ อ่าครับใส่ข้อสองกันเลย
กินเยอะกินมาแต่เพื่อนกูแล้ว
แผ่นหนึงเนาะ
บ่ยากดอกแผ่นหนึ่ง
อ่า อ่า
เขามันใหม่
ซบกึบเข้าไปแล้วก็จืดจืดแล้วก็
เออ เออก็แล้ว
แล้วเลยพอให้มันตู้กับอันว่าหางสังกะสีเลย
อืม
กินไปเสีย
และตัวนี้แผนเฮาก็คือตัวนี้แหละนี่
ก็คือค่อยเว้าหั่นแหละ
พอคิดว่าได้ๆกับมันก็มันก็บ่ได้
ก็ก็ได้
ก็ก็ได้ก็อยากเฮ็ดเนาะ
เออก็ก็เพียงแต่ตีหันมานี่ออกมานี่ ประมาณเมตรหนึ่งออกมาเมตรหนึ่งต่ำต่ำแป้นเฮาแล้ว
อ่า อ่า
มานี่ก็เมตรกว่า
อ่าเฮาก็กลายของข้างในคืนนี้ข้างในมันก็บ่ได้อยู่มันก็บ่ได้อยู่นอกข้างในกันเนาะ
เออก็ เออไกลขึ้นไปขึ้นนี้อืมไกลขึ้นนี้ก็ขึ้นนี้
ก็ยังอยู่ในคือเก่าอยู่เด้ นี่ข้างในบ่ได้อยู่นอกเด้พี่น้องมันมีอันว่าตัวนี้ห่างตัวนี้ อ่าอันนั้นอยู่นี่ มันมีห่างตัวนี้อันมุงไว้อยู่ข้างในนี่เพราะว่าเฮาบ่ได้ต่อออกนอกเด้เฮาต่อเข้ามาในพี่
ขับบ่จะไกลขึ้นพุ่นกับไกลพุ่นก็ได้ ไกลไปทางนั้น
อืมใกล้ทางนั้นบ่
เออ
ไอ้นี่ปิดจำเนาะ
เออก็เห็ดผนักไปเลยอ้อมเลย
อ่ ขึ้นทางใดดีเด้
เขาส่งไม้ส่งส่งเสาขึ้นไปสูงๆเขาก็ให้ผนังอ้อมไปเลย ก็ไปขึ้นพุ่นบัด เอาขันไดลงหันถ้าบ่บ่อยากอันนั้นก็ขึ้นคุณขึ้นขึ้นทางนั้นก็ได้
อ่า บ่ขึ้นขึ้นทางนี้มันก็มันก็จ้อกับกับประตูเนาะเนาะ
บ่แล้วขึ้นข้างไปสิ
เอาขึ้นข้างใช่บ่
อืมบ่ขึ้นทางหน้าได้ขึ้นข้าง
อ๋อ อ๋อขึ้นข้างมาเบิ่งนี้เนาะ
เออ
เออห้ำห้ำห้ำบ่ขึ้นห้ำตกตกตก
แต่มันมันเป็นรูปเป็นทรงแล้วให้ให้จังว่าว่าสิเอาขึ้นทางใด
ลงผ้าลงแม่
ไม้มันพอดีก็ตกเลยหา
อันนะ
สายปีนคือกันนะอันนี้ก็ <laughs> เพราะว่าเรามุงแล้วก็มีแต่ก็บ่ก็มีแต่เวียกตัวนี้บัดนี้เนาะ
อืมมุ่งแล้วแล้วก็คืนมาแล้วก็ ถ้าว่ามันบ่ค่ำมานี่ ก็สิขีดอันนี้แหละเอาใส่รถเจ้าเข้าไปในบ้านกบ
อ่า
กบแล้ว
กบไว้
เออมาป้าไว้
มาทาสีไว้เนาะ
กบเข้าเลยจังทา ทาค่านี้เลยก็ได้
อ่าบ่ยากบ่บ่บ่เปื้อนระวังเอาเนาะ
บ่ยาก บ่เปื้อนบ่เปื้อน เอามาเข้า วันพักเขายังแล้ว ก็เข้าเลยแล้วบัดเข้าเอาก็จังทาสี
อืม มันก็บ่ได้สูงเนาะ ค่อยทาเอานะก็ว่าทาก็
โอ้ย ตัวนี้มันก็เป็นห่านเลยก็ยืดถึงตัวนั้นก็ เฮาหานอันนี้ง่อยนี่มะไม่มีนี่ง่อยอยู่นี่เตียงก็ได้
เตียงนั่นแหละเตียงก็ได้ เออ เออ
นี่ก็ได้
เอาเราเอาเอา
อาจจะได้ก็ได้เอาเตียงมาดอก
เอาแนวมาวางก่อนเนาะ
แล้วกันเหลือ
เออ
เอาแนวมาวางแล้วก็ผ่าก่อนอย่ามันย่อยอย่าผ่านะ
อีกสองแผ่น สามแผ่นเนาะ
ว้ายคัน สีมือแล้วบ่ให้ย่อยนะ
สี
เอาบ่แม่นสิงับก็ไปจังทาไข่ออกมาซะก่อน
<laughs> เออ
มาจุ่มใส่จักหน่อย
เออ แล้วก็จังลำอะไรเถอะเอาเนาะ
เออ
เออมีวิธีอยู่แล้วเนาะ
เพิ่นจะให้มันอยากก่อนเพิ่นจังทาเนาะ
เอาเอาเอา ลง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  ไป
อย่าขึ้นอย่าลงนะโอ้พระราช
เออ
โอ้ยข่อยย่านเสียนนี่
นั่น
เอออย่าเสียนปักตีนเจ้านะหำ
นะปากตีน
เออ มามาลงมาลงมาลงมานั่งอยู่รุมพี่
อ่าสั่งกับฮ้อนแดดร้ายเลยก็พักผ่อนก่อนถ้าก็ได้สามแผ่น
เออ
อ่าเหลือเหลืออีกสามแผ่น
เออเปลี่ยนเปลี่ยนกันเนาะ ว่ามันเฮาขึ้นมาถึงมันแดดเลย
โอ้เหยียบสังกะสีนั่นก็
ฮ้อนเนาะ ไปถอดเกิบบ่ได้แล้วเนาะ
เกือบบ่ได้เลย
เออใกล้แล้วใกล้แล้วหนังยังอีก
ฝนมันคือบ่มืดวานนี่เด้
เฮ็ดให้ตกใจเนาะ
ก็ยังเว้าอยู่นะคอยว่าโอ้ยอย่าไป
อยู่ไชโนนั่นแห้งเลยเนาะ
เออตกแล้วอยู่ที่โนวานี่น่ะ
มันบ่โตคอยว่า
มันตกทางบ้านเฮาเนาะวานเนาะ
อืม
เพิ่นย่านเจ้ามื่นนี่ชื่อวานของเจ้าว่าเจ้าโทรไปบอกเพิ่นแล้วว่าซั่น
อ้าวก็บอกอย่าเฝ้าเด้อแล้วซะก่อน
บ่ ผลก็ ตั้งแต่ นุกเฮือหลังนี่ขึ้นบ่ได้ตกเลยทางนี้น่ะบ่ได้ตกแบบ
แม่น มืดซื่อๆเนาะ
เออมีแต่มืดซื่อๆบ่ได้ตกห้ำว่าเออตกห้ำจักเทื่อ
สร้างแน่แล้วว่าข่อยโทรบอกเพิ่นไว้ตกมาพี่เด้อข่อยฮู้
บัดทางอื่นมาตกทางอื่นน่ะแต่ช่วงห้ามาตอนนั้นมาตกเห็นบ่
แม่น
<laughs> ไปถ่ายมุงหลังคาอย่างกะสิแล้วบ่แรงนี่บ่ได้เรือ
เอาเพิ่นย่านนั่นทางเที่ยวเพื่อนเด้อยู่หม้อง
เออ นางมื้อแรงนี่บ่ได้เรือเด้อมื้อแรงนี่ลองสังกะสีใหม่นี่ <laughs>
ตกแท้แรง
เออ ตกกระแทกบ่แรงนี่
โอ้ยบ่ได้ หน่อยแล้ว
ขึ้นไปเบิ่งเทิงก็งามงาม
บ่ขึ้นอยู่บ่บ่ขึ้นอยู่บ่ ฮะบ่ขึ้นอยู่บ่
แล้วก่อน
ได้ขึ้นเทื่อเทื่อเดียวนี่ได้ชุดท้ายได้
แล้วก่อนจะ เอามันบ่ทันแล้วบัดแล้วจะขึ้นอีกเทื่อนึง
หือ
ข่อยบอกเจ้าบ่ขึ้นบ่มันสิแล้วแล้ว
เฮ้อย่านเลยพอแล้วข้อย
เออพอแล้ว
พอแล้วขึ้นหลายเทื่อแล้ว <laughs> คร้านขึ้นมาอะไรก็
คานขึ้นดิ
<laughs>
พอได้การที่ตนเนาะครับเนาะ
บัดท้ายอัน ในโทรศัพท์มันแห้งถึกเนาะสีเนาะ
เออสีมันถึก เดี๋ยวมันสิรู้
เข้าในโทรศัพท์
สีมัน
เจ้าของได้ขึ้นน้ำอยู่บ่
เห็นอยู่ว่าพ่ออยู่ในโทรศัพท์เจ้าของ
เบิ่งอยู่บ่เจ้าของหั่น
จังแล้วบ่บ่ได้เบิ่ง
อย่าได้เพื่อน เจ้าของโอ้ข่อยกับเขากล้องก็รออยู่เนาะว่า บ่ประตูแล้วตลกเด้
<laughs>
ข่อยกับบัดเข้าก็เพิ่นเบิ่งอยู่ได้ล่ะวะ
พ่อเมียบ่ไล่หนี้อยู่เนาะ
อืมผู้เมียว่าเออว่าเงินสิออกบ่ได้เมียว่า ว่าสิตัวเมียก็ตัวบ่ได้ล่ะประตูตลกนะเมียก็เบิ่งคือกันล่ะว่าเบิ่งเงินออกแล้ว
<laughs> บ่ได้ติ
บ่ได้ล่ะว่าสิตัวเมียก็ตัวบ่ได้ล่ะเมียก็เบิ่งอยู่ล่ะว่า
เออไปก็ติดตามคลิปอยู่บัดนี้ติ บ่ตู้อ่าทีมงานสั่งรถบ่
เอาประตูนั่นเด้ประตูอันผู้
นอนอยู่ห่ม
<laughs> เ
นั่นเด้
นี่เนาะ
ออ
เราสิมักเว้าตลกเนาะ
เออ
เออ เออสิ
เราสิตลกเด้
สิสิล็อกแล็กก็บ่ได้แล้วเนาะ
ว่าสิตัวเมียก็ตัวบ่ได้ล่ะว่าเมียก็เบิ่งคลิปคือกันล่ะ
<laughs> ว่ามันมาเห็นอยู่ตอนมันจ่ายเงินกันติ
เออหัวแหละเว้าแล้วก็ได้เล่านะ
<laughs> โอ้ยเนาะ อือฮึ ไม้เชอร่าเฮาก็แล้วจังย่อเข้าไปไว้พุ่นเนาะ
อืมมันแล้วก่อน
เหลือบ่
มันจะย่างง่าย
มันแล้วเอาจัง
ไปคืนเพิ่นบ่บ่แสน
บ่คืนแล้วไว้ไว้มันมีแนวเฮ็ดอยู่
โอ้
อืมเพราะว่ายังเฮ็ดนี่อีกอยู่เด้ ก็ใส่เป็นลมคือเก่าน่ะ
หลังหลังห้องน้ำอีก
อ่า
อ๋อ
ก็ใส่เป็นลมคือเก่าอยู่แล้ว ดีแล้วมีเดือซำนี้น่ะว่าเฮาเฮ็ดหยังมันก็ง่ายได้
เอามาจักตับหนึ่งสิบตับ
สิบสามตับ
โอ
ปานนั่นว่าไม่อันนี้มันเหลือมันเหลือมันก็
้ เฮ็ดแนวอื่นเนาะ
มันมีอืม
ดีแล้ว
เดือนน่ะดีแล้ว คำว่าบ่เดือเจ้าว่าเอ้าสมมุติว่าเฮามีแนวเฮ็ดอื่นก็ได้สั่งมาใหม่เขาบ่ได้อยากมาส่งได้ส่ำนี้เขาบ่ได้มาส่งได
บ่ได้มาส่งได้ซ้ำนี่เสียเที่ยวเขา
น้อยๆเขาบ่ได้มาส่งเฮาไดเคย เคยอยู่นี่บัดบัดบัดเฮ็ดอันห้องน้ำนี่ เฮ็ดโครงห้องน้ำนี่
ถ้าคอยไล่หั่น ไปแต่ละหม่องคอยไล่เหลือเม็ดหน่อยหนึ่งโลด
มันประมาณจักเซนได้บ่
ใช่
คำว่าเฮ็ดอันโครงอันว่าหลังคาตัวนี้
เอาอีกตามน้อยตามใหญ่แหละ
ประมาณสองคูณสองเมตรคูณสองเมตรนี่นะ
เจ้าเจ้าสิเฮ็ดแบบใดแบบ กระเทิบ
อะไรแล้วเนาะ
เบ็ดเทิบเอา
ไปสิบ่โมเดิร์นโมเดิร์นนี่บ่
อ่าเฮ็ดเทิบเอา
กะ
สู้เดียว
ไม้นี่ เดิมสิเฮ็ดจักออกจักเม็ด
สองสองเมตรคูณสองเมตร
สองเมตรคูณสองเมตร สองเมตรมันต้องไม้กับกระเทินแล้วบาด
บ่พอติ
มันต้องไม้ไม้ตัวนี้มันได้มันได้ตัดสามเมตรนี่
ต้องได้เพิ่มไม้อีก อืม
สียัวมันนี่ตัดสามเมตรพอมันเอาออก ออกเบอร์ละห้าสิบเซนมันจึงเป็นสองเมตร
อืม อืม
ทั้ง ก้นกับห้าสิบทั้งหัวกับห้าสิบ
อืม
มันยังเหลือแต่เต้ามันสองเมตร สียัวมันก็ ถือว่า ก็บ่ยากตัวนี้ ตัวนั้นเขาต่อเอาก็ได้นี่
ต้องเอาสินัว
เป็น เออตัวตัวนี้มันเรือไม้ตัวเส้นยาวๆยาวแน่เนี่ยเขาต่อเอา
ค่ะ
มันเป็นไม้ห้องน้ำบ่เป็นยาน
บ่แม่นห้องน้ำมัน
เออ
มันก็มาชูเดียวอยู่แล้วเนาะมุงชูเดียว
มุง
มันเป็นเทิบไปสิเด้นี่นี่เทิบเทิบไปสิ
เออมันเป็นเทิมที่เขาเขาต่อก็ได้แต่นะ
อ่า
แต่บ่สำคัญปานใดดอก
อาจจะเฮ็ดกว้างเติบอยู่นะคันว่าห้อมหลายก็มันบ่นั่นสองเมตรคูณสองเมตรพอดีงาม
อืม
น้ำก๊อกเพิ่นน่ะแล้วก็สิเทพื้น อันแห่ทรายเป็นศอกนี่เพิ่นขายอยู่บ่เนาะ
จังหวะ
น่าจะขายบ่แบ่งขายอยู่บ่เนาะเป็นสอบเคยซื้อบ่สบุญ
คันว่าขายนะคันเฮาเอามาเองนะเพิ่นขายอยู่เลย
อ่ะแต่ว่าเฮาเฮาก็แก่ใส่รถเฮามาเองเ
แม่น
อืม
ทื่อละสอบเทื่อละใดแหล้วเฮาก็บ่บ่ให้แก่หลายมันหนักเนาะ
ถ้าเฮาซื้ออยู่บ้านเฮาแถวบ้านพีนคือได้เจ้าได้อยู่
ทอแต่มาเทอันพื้นห้องน้ำอีกสิละวะ
กับ
พื้นอัน
ขอบเขตนี่ก็สิได้เทอีก
โอ้หลายเติบได้ตัวนี้
อ๋ออันนี้ก็ต้อง
โอ้โทษซื้อมาบ่ไหว ซื้อเป็นอัน
รถหนึ่งได้รถหนึ่งน่ะพอดีบ่เลยเนาะได้ทั้งเทนี่ได้ทั้งเทนั่นเนาะ
อืมจาก
รถ
คันว่า
อย่างละ
หนึ่งนี่เนาะ
สิเทนี่น้ำนั้นต้อง
ครึ่ง หากแต่ว่าเหลือ แนวละครึ่งรถแล้วก็เหลืออยู่
พี่ก็สิเทบ่หรือว่าสิเทแต่พี่ว่าทางนี้ก็เทบ่
เทเบิดนี่แถวนี้
ทางในนี่เด้
นี่เขตนี่
บ่ได้เททางไหนเทแต่ทางนั้น
พี่เด้อ ไปเท
อ่า
อ๋อฉันละเอายางเครื่องรถบ่เซ็น
เนาะจังได๋มันก็ได้เทเบิดสองติ
ก็ยังเททันอีกเนาะ
อ่า
ยางละเครื่องรถคันว่าเฮาสิเทแต่ตัวนี้ฮะแต่หั่นก็
ใครก็สิไปแก้มาเป็นสอบติ
โอ้เจ้าแก่เป็นสอบ
แม่น
สอบหนึ่งบ่ได้ฮอตเม็ดก้อนหนึ่งมันผสมใส่นี่มันมาเท
<laughs> เออ มันสิบ่พอเนาะ
มันบ่ได้ฮอตเม็ดกะเลหนึ่ง
เออจังก็บ่มันก็
เจ้าคนนั่นค่ะ
มันก็ล้านล้านนี่นะล้านปลายๆนะอย่างละเครื่องก็
คนตายก็หินมา
เครื่องให้เครื่องใช้ก็ล้านปลายนึง
โอ้ ยเจ้าสิลำบากไปตักขึ้นรถเจ้าฮะ
เนาะ <laughs> จะได้ก็เอารถมาส่งรถเนาะ
โอ้
มันจังได้เท
พื้นอันนี้
เออแม่นแล้วอย่าเอารถหนึ่งรถจะล้านปลายนึง
ค่อยเคยนะนะไปตักไอ้ใส่สอบมาเทนี่ว่าน้อยหนึ่งมันแล้วป้าคนใส่ไวๆเนอะอันนี้แหละ
บ่พอ คนอยู่เรื่อยๆ คนอยู่ไวๆเนาะ <laughs>
ปาโต้
เออ เปลี่ยนแผนใหม่แล้วซะเนาะ
เออลำบากผู้คนนั่นแหละผู้เห็นบ่ได้ลำบากได้
อืม แนวเพิ่นต้องเอามาให้เฮาก็เฮ็ดเนาะ
เออมาอยู่นี่ข้อยก็
เออ
เฮ็ด
เฮ็ดอยู่ <laughs> แล้วข้อยว่าได้เป็นคนนำเจ้าเนาะ
บ่ได้ไปดำนาอยู่ช่าง
เออ
ย่านบ่ได้ไปดำนาอยู่ว่ามีงานต่อเลย
งานข่าวต่อเลยเนาะ
เออเฮ็ดห้องน้ำสมมุติเนาะอ๋อ
แม่นบ่ได้ไปห้องน้ำนี่บ่ต้องไปดอกนาน่ะ
เออยังจะมาเฮ็ดเรือนครัวอีก
อ่า
มีแผนอีกอยู่นี่
อ่า
อ่า
คันว่าได้เข้ามาเฮ็ดนี่เพื่อสิได้ไปนี่อย่างน้อยก็เป็นเดือนพุ่นสองเดือนพุ่น
<laughs> เพิ่นแล้วเพิ่นเนาะ
ยังดีเป็นหลังไม้เนาะนี่เป็นบ้านปูนยัง
แม่น ยังดีเลยได้เฮ็ดเรือนใหม่นี่
ละไม้นั่น
อ่า
บ้านปูนกะเฮาหาคนมาเพิ่มมันกะง่าย
เอาไว้เนาะ
ไว้ บ้านปูนนี่
มันเขาว่างานปูนงานปูนมันต้องมีจำนวนคนที่พอได้
อืม
ถ้าว่านั้นมันสิช้าเพราะว่าช้าญ้อนหยังสมมุติว่าเราต้องแบ่งหน้าที่กันเฮ็ดเด้ว่าอันนี้เฮ็ดอันนี้เด้มันก็ไวงานปูนก็
งานปูนนี่ระดับสามสี่
อืม
บางทีไว
ถ้าว่าเจ้าเฮ็ดน้อยคนบัด
เฮ็ดน้อยคนก็บ่ไว
มันหยังก็ โอ้มันบ่ได้เนาะ
อาศัยอาศัยความไวเงินหน่อยก็ยา
อืมก็แนว่าได้ไวเนาะ
เออของแล้วตัวนี้เขาก็ไปงานใหม่คือเก่า
อา คะแนนว่าได้ไว
มีแต่ว่าอยากได้แต่เงินหลายเอาหน่อยคนเดี๋ยวตาย
บัดนี้เจ้าเจ้าของเฮ็ดงานหนักขึ้นไปอีกบัดนี้
แม่นแล้ว
<laughs> เออเอาพี่น้องเอ้ยเนาะเอาเดี๋ยวทางบ่แซงขอตัวจบคลิปก่อนเนาะสายที่เข้าพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ